นายแน่ใจใช่ไหมว่าแผนนี้จะได้ผลนะ
เธอใส่ฉันนะ
<laughs> มีอะไรให้ช่วยล่ะ ได้ข่าวว่าปิดตำหนักไปแล้ว คงจะไม่มีเงินใช้หนี้ใช่ละสินะ อ่ะมีอะไรให้ช่วยก็ว่ามา
เสียค่าพ่อฉันใช่ไหม
อะไร เอาอะไรมาพูด
คืนวันที่พ่อฉันตาย เสียเป็นคนส่งคนไปสลับยาเพื่อฆ่าพ่อฉันใช่ไหม
เมาอะไรมาหรือเปล่าฮะเพ้อไปใหญ่แล้วแปลเรื่องแบบนี้มาจากไหน
จำคนชื่อสินได้ไหมล่ะ เสียส่งคนชื่อสินไปฆ่าพ่อฉันแล้วเสียก็ฆ่าปิดปากเขาไง
โอ้ นี่ถ้าฉันฆ่าเขาเนี่ยนะ แล้วเธอจะรู้ได้ยังไง อย่าบอกนะว่าผีมาเล่าให้ฟังอ่ะ นี่เธอเอาเรื่องแบบนี้ไปเล่าคนอื่นฟังเขาไม่เชื่อหรอกนะ
ผีเหรอคะ งั้นก็คงเป็นเรื่องจริงสินะ ที่เสียส่งวิญญาณของสินมาตามจับพ่อฉันอะ
โอ้พูดไม่รู้เรื่องจริงนี่เมามาใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่เลิกเล่นละครอีกเหรอคะ ก็รู้อยู่แก่ใจไม่ใช่เหรอว่าทำอะไรลงไปอะ
พิน
เสียนี่หน้าด้านกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยนะ
พินแรงไปหรือเปล่าพิน
ทำไมอะ พูดแค่นี้ทนไม่ได้เหรอ คำว่าหน้าด้านมันน้อยไปด้วยซ้ำกับสิ่งที่พ่อแกทำอะ ทั้งฆ่าพ่อฉัน ทั้งส่งเปี้ยเป็นไส้ศึก แล้วไหนจะให้ลูกตัวเองมาขโมยโฉนดอีก คำว่าหน้าด้านมันไม่เหมาะสมหรอก มันเหมาะสมกับคำว่าเลวอย่างสมบูรณ์แบบมากกว่ามั้ง
ใช่ คนจริงอ่ะ เขาไม่ใช้วิธีเร็วๆแบบเสียหรอก เขาสู้กันซึ่งหน้าเว้ย
ฉันทำ ฉันฆ่าพ่อเธอ ฉันบอกว่าฉันฆ่าพ่อเธอแล้วเธอรู้แล้วฉันอยากจะรู้ว่าเธอมีปัญญาจะทำอะไรฉันได้ ฮะ มารู้เอาตอนนี้มันก็ช้าไปแล้วนะ วงเธอไม่มีปัญญามาใช้หนี้ฉัน แล้วที่ดินทั้งหมดมันก็จะต้องตกเป็นของฉัน <laughs> ว่าไง
เสียคิดผิดแล้วล่ะค่ะ
พอละพิน คุยกับคนแบบนี้เนี่ย ก็เหมือนคุยกับกำแพง ไปเถอะ
เดี๋ยว พ่อครับ พวกมันแอบอัดเสียง
หมอนั่นน่ะนี่